PVP Super Friends นะครับเจอ Immortal นะ
เฮ้ยเดี๋ยว
แล้วทำไมสกอร์มันขึ้น 1-0 นะ
เฮ้ยด่านนี้มันแข่งไปแล้ว
เฮ้ย อะไรอ่ะ ฮะ
PVP มันแหลกเหรอค้างเหรอ
ตะกี้มันจบแล้วไม่ใช่มัน 2-0 แล้วไม่ใช่เหรอ
มันแพ้ไปแล้วด้วยด่านเนี้ย
เออ แล้วมันเพิ่งจะมา 1-0 แล้วก็แข่งเอา replay มาให้ดูเหรอ พีมจีรบกวนตอบด้วย งงนะเนี่ยตะกี้ก็โพโลคอฟกาใช่ไหม
ดู stream นอกไหม เมื่อกี้ด่านนี้แหละผมจำได้ก็มันชนะ 2-0 ด่านเนี้ย
ก็นี่แหละตะกี้ก็มีรางรถไฟไง เฮ้ยงงว่ะ ยังไงวะเดี๋ยวไปเปิดดูอีกอันนึงกัน
เดินสกัดขาโค ไม่เล่นด้วย <laughs> เบรกเลยอะ ยังไงเนี่ยยังไงเนี่ยแล้วแผนใหม่ด้วยนะไม่ใช่ replay อะเล่นใหม่เลยเนี่ย
ไม่รู้ว่ะ
โอเค ดู stream
ครับ งงอยู่งงอยู่ เออไม่รู้เหมือนกัน
ว่าแผงว่าแผง เฮ้ยเราจะปั่นพร้อมกัน เฮ้ยงงอ่ะยังไงอ่ะ
ผมก็งงเนี่ย แล้วไม่มีใครบอกอะไรเราเลย WTF ครับ เดี๋ยวดิ มีปัญหาแข่งจบเกมแล้วสกอร์ขึ้นวินแล้วไม่เหรอ
ใช่มันได้ด้วยสกอร์ไทยด้วย
เอา คือของเราอีก ก็คือเขาไม่มีทีมนอกละ คือทีมของเราเอง
ไม่ไอ้กอมทีวีต้องมีดิ
นะฮะ รีเมคเนี่ยเดี๋ยวเราหาของนอกก่อนลิงก์ของนอกอยู่ไหนวะ
แล้วเอาไปว่าตอนนี้แล้วกัน
อ่ะ
PVP โ
ถ้าให้สกีดูเกมได้กันผมหาของก่อน
ดนยิงดับไปแล้ว2คันครับที1นะ2คันแล้วก็ยิงคืนได้1คันครับเป็นที1พังไปแล้ว3คันในเกมนี้ ยังไงฮะมันไม่ใช่ rematch เนี่ยไม่ใช่แมตช์เดิมนะเนี่ย แล้วเกมนิ่งครับนี่ฮะเป็น PVP ครับโดนล้อมาข้างหน้านู่นมา4ครับข้างหลังมาอีก1ฮะ PVP อยู่กลางทางรถไฟตรงนี้ครับนี่ฮะโดนล้อมแล้วพังไปแล้ว1คันครับเหลืออีก1คันนะแล้วตรงนี้ครับเพื่อนมาซ้อนไว้ได้ครับทางอิมมอร์ทัลต้องถอยก่อนครับเอาบ้านมาบังฮะแล้วยังคงยิงอยู่ครับข้างบนก็ยังยิงอยู่สำหรับอิมมอร์ทัลตอนนี้รถถังเหลือ4-4เท่ากันครับแล้วอ้าว PVP พังไปก่อนครับยังไงครับเอาขวางเพื่อนไว้ครับตอนนี้เป็น 3-3 เท่ากันแล้วฮะคันนี้ยังอยู่กลางวงล้อมครับยังไม่กล้าออกมาฮะอันนี้ก็เริ่มถอยฮะเริ่มถอยแล้วข้างหลังเป็นหินครับระวังฮะยังไงครับเอา นิ่ง เฮ้ยนิ่งว่ะ ภาพตัดกลับมาเอาตัดมาอีกรอบหนึ่งคันนี้ PVP ครับเลือดเหลืออีกแค่นิดเดียวนั้นครับแค่โดนชนก็พังแล้วฮะนี่ฮะแล้วเลือกที่จะขี่ชนเลยครับแล้วพุ่งมาอย่างไวชนไปบูมระเบิดฮะตอนนี้ PVP เหลือ2ครับตามอยู่แล้วฮะ ตามอีกแล้วครับด่านเดิมเลยฮะ สรุปคือ
ใช่สรุปคือ rematch ครับไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะ เฮ้ยแต่ตะกี้มันเหลือนี้ปะ
ไม่เมื่อกี้มันห่างกันยับเลย
นะ rematch นะน่าจะเกิดปัญหาแหละเราไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดปัญหาอะไรขึ้นมานะ
นี่ครับ PVP คันนี้เหลืออีกนิดเดียวครับเลือดแต่ว่าทางนั้น Immortal นี้เหลือเต็มหลอดเลยฮะกำลังวิ่งมายิงครับ2-1ตรงนี้ครับขาดอีกแค่นัดเดียวครับถ้ายิงโดนก็จบฮะยังไงครับแล้ววิ่งมายิงครับเหลือนิดเดียวครับพยายามน่าจะชนนะน่าจะเลือกชนครับแต่ว่าโอ้ PVP ยังคงถอยหนีฮะยังไงฮะ ทำอะไรไม่ได้แต่ว่านั้นแม่งยิงทำไมก็ไม่รู้ โอ้แล้วคันนี้ครับตัดสินใจเลือกที่จะวิ่งลงน้ำฮะลงเปล่าแล้วน้ำตื้นฮะ อ้าวยังไงฮะยังไงฮะ
แล้วก็ครับ
แล้วก็ตัดสินใจลงน้ำครับ
นี่ฮะ
เอา
น้ำมันตื้นครับไม่ตายฮะลงไปคือเครื่องมันร้อนเนี่ยดับเครื่องก่อน นะ ตอนนี้ครับทางด้านของ PVP ครับเขาให้โอกาสแล้วนะฮะ กำลังจะทำโอกาสเสียไปอีกแล้วนะ
มาจอดอยู่นี่คันเดียวครับทำไมฮะจอดทำไมเสียเวลาครับน้ำอยู่ข้างหลังลงก็จบแล้วฮะ
ไม่ตายมันตื้นนะมันตื้น
เฮ้ยแต่เมื่อกี้มันยังขึ้นแดงๆนี่
ไม่ตื้นไม่ตื้นมันตื้นมันตื้นแค่จมน้ำเฉยวิธีเดียวก็คือขับไปตรงน้ำแล้วก็ให้เจ้าคนขับเนี่ยออกมา
ทำได้เหรอ
แล้วก็ลงน้ำไป
ทำได้เหรอ
หรือไม่ก็ขับแล้วก็อยู่ข้างล่างให้รถถังทับตาย
Somewhere only we know
นะฮะ ก็เวลาตอนนี้ประมาณ4 นาทีครับ
Where have you gone
อะไรเนี่ย
ร้องเพลงรอแล้ว
ตอนนี้เราถ่ายทอดสดนะไปทั่วโลกแล้วนะครับ นะฮะ
พูดภาษาฝรั่งหน่อย
เอา speak speak fit fit นะฮะ
Hi yeah come on hi yeah yeah
Yes, how are you ladies and gentlemen welcome to Tanks Asia National Series ผ่านไปแล้วนะ อันนี้คือ Tanks Asia Master Series ครับ อาจจะงง
จะพูดทำไมวะ
<laughs> พูดให้งงนะฮะ เป็นการพบกันระหว่าง PvP Super Friend and Immortal นะทั้งคู่นี้ไฟกันมาตั้งนานแล้วครับ
Yeah
แล้วก็
ภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษ
เหรอ ก็ fighting ไง
อ๋อ fighting
ไอ here and fighting and the PvP Super Friend is this the last man and the Immortal two man นี่ครับ
yeah
Yes we go นะ
yeah yeah
PvP and the fire and the water and a drop drop ดำน้ำดิกน้ำ
ดิ่งนะ
โอ้ยพอเหอะ
ยังไงเนี่ยยังไงเนี่ย
ยังไงเนี่ยฮะ ดูเวลาดิ เห็นไหม เท่าไหร่
3 นาที
อันนู่นนะ
อันนี้ไม่เห็นอันนี้4 นาทีอันนี้ไม่เห็น
ครับก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าอย่างไร ผู้ชมอาจจะงงครับเราก็งงเหมือนกัน
อันนี้มันยังอยู่นี่อยู่เลยอันนี้มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ทางซ้ายมือ
นี่ครับ
เขาจะวิ่งให้อะไรเนี่ยเฮ้ยเสียเวลาปะล่ะ เฮ้ยนี่งุนหงิดแล้วนะเนี่ย <laughs> แคปเลยแคปเลย
คือมันไม่ได้ไงเขาจะใช้จังหวะนี้นะต้องวิ่งออกเพื่อทำให้รถ เรดาร์มันหายครับแล้วก็เข้าไปยึดนะฮะ
มันหายไปตั้งนานแล้วนี่
ไม่มันจะมีระยะการมองเห็นอยู่
นี่เราก็เห็นแล้วนี่
ผมไม่เห็นไง แล้วก็ทางด้าน
ถ้าผมเป็น Immortal ผมจะ cap ไปแล้วจบๆไป
ไม่ได้ฮะ Immortal cap ลำบากครับ
ทำไม
ยากครับ เพราะว่าเหลือ2คันนะ มีพัชชิ่งด้วยนะฮะ
อันนี้เหลือคันเดียวเองนะ
แล้วนี่ครับ2-1ครับฟิเลนเซ่ครับเทพแรงฝากมาบอกว่าอะไรฮะ บอกนี้แป๊บหนึ่งนะวันงานเจอกันครับเดี๋ยวเทพแรงเอาเสื้อไปฝากขอบคุณครับ งานไหนพี่ งานไหนครับ งานไหนอะ เปิด Tanks Asia มันก็งานนี้แทงมันมีงานอะไรอีกอัปเดตให้ผมด้วยฮะนะครับผมเป็นคนที่ขี้ลืม
โอ้เลือก ที่จะไป cap ครับสำหรับ Super Friends นะมันคิดอะไรของมันอยู่เนี่ย
แล้วก็โอ้ยลงมาตะกี้นะงานเลี้ยงอ๋องานเลี้ยงอะไรวะผมยังไม่รู้เรื่องเลย
งานเลี้ยงที่ใกล้ถึงไง
นะฮะเอาเป็นว่าผมรู้แล้วกันนะรับทราบขอบคุณครับกราบขอบพระคุณนะพี่เทพแรงนะที่เทพแรงนะนี่ครับพี่ผมยาวที่เป็นอยู่วงใบเตยอ่ะนะฮะ
เขาคือใคร ฮะ
วันนั้นเขามาจากขอนแก่นเลยนะฮะมาเพื่อร่วมงานนะครับ นะ จำได้
พัทยาป่ะ
ไม่ใช่ แล้วตอนนี้แต้ม cap ขึ้นมาแล้วนะครับทางด้าน Immortal ครับ cap 2นะทางด้านของ PP cap 1ครับ
แล้วมันจะไปสู้ได้ยังไง30 วิครับแล้ว
สู้ได้นะ
PVP เลิก cap ฮะ
ถ้าเกิด2คันนี้มันยิงกันเองอะ
PVP เลิก cap ครับวิ่งมาจะเอาบ้านคืนฮะ
ครับ
30 วิสุดท้ายครับ
คือคิดว่าคันเดียวกับ2คันนี้แคปไม่ทันแน่ๆขอมาบวกดีกว่านะ แล้วมาแล้วนะครับตอนนี้นะฮะโอ้โห
20 วิฮะ
ฮีวีโก้
อ่านการ์ตูนเรื่องวันพีซ714หน้า12
โดนตีป้อมแล้ว
แล้วแต้มแคปขึ้นไป100นะจบไป
แล้วก็เรียกเอาเรียบร้อยเย้ขึ้นมาขึ้นมา เออ 2-0นะฮะ
double kill นี่ถ้าไม่รีเมคนะ
โอเค
คู่2แล้ว
คือมันก็เหมือนเดิมอะถ้าไม่รีเมคตอนนี้จบไปแล้วเนี่ยนะฮะ โอเคเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะPVP น้ำตาไหลฮะ
เค้ก เพรสเค้กเหรอ
เหรอ
เค้กหรือเขา
ไม่รู้
ผมเกลียดการใส่หน้านี้มากเลยเลย เย้ อะไร เก็บสะสมแล้ว
เอาละปรัชญาแล้ว กูว่าดีกว่า นะ
อะไรเนี่ย
โอเคครับนะก็ตอนนี้นะสกอร์ตอนนี้ 2-1 อะไรครับโทษฟิเรนเซ่เลย คือ PVP ถ่ายไม่ทันสุดกันเงือบซุปเปอร์เงือบแข่งกันใหม่เพื่อผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเดี๋ยว ขายคู่กิมจิก่อน